ส่องสามสนามระเบิดศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยเตรียมบินตรงตุรกี ประเดิมแมตช์แรกบู๊แชมป์เก่าอย่างอิตาลี ในสัปดาห์แรกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง แข่งขันที่เมืองอันตาลยาประเทศตุรกี ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายนนี้ โดยจะประเดิมสนามพบกับทีมชาติอิตาลีแชมป์เก่า และจะเดินทางไปต่อในสัปดาห์ที่สอง ที่เมืองบราซิเลีย ประเทศบราซิล ในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด มิถุนายน ก่อนจะปิดท้ายด้วยการกลับมาเล่นในบ้านที่กรุงเทพมหานคร ในสัปดาห์ที่สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ โดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย สัปดาห์ที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่ง เมืองอันตาลยา ประเทศตุรกี วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สามทุ่ม อิตาลีพบทีมชาติไทย วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบแปด นาฬิกา แคนาดาพบไทย วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบแปด นาฬิกา ไทยพบโปแลนด์ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ไทยพบเกาหลีใต้ สัปดาห์ที่สอง กลุ่มที่สี่ เมืองบราซิเลีย ประเทศบราซิล วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสามครึ่ง เยอรมนีพบไทย วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืน ไทยพบกับสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดโมงเช้า เซอร์เบียพบกับทีมชาติไทย วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืน ไทยพบโครเอเชีย สัปดาห์ที่สาม กลุ่มที่หก กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่มครึ่ง ไทยพบเนเธอร์แลนด์ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่มครึ่ง ไทยพบกับตุรกี วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่มครึ่ง ไทยพบญี่ปุ่น วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่มครึ่ง ไทยพบกับบราซิล